นี่มีพระดีน่าเก็บไหมคนครับ คือเหรียญหลวงปู่แหวนสุจินโนครับ รุ่นปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า นะครับ รุ่นพระราชศรัทธา นี่ครับ เป็นเหรียญนี้เป็น เหรียญมีประสบการณ์นะครับ ราคายังไม่สูงนะ ซื้อหากันได้ครับ แต่เป็นเหรียญที่รู้จักกันดีนะ รุ่นท่านเหรียญท่านไม่นิยมเท่ารุ่นเหรียญ เหรียญท่านนิยมนะ แต่ราคาไม่สูง เหรียญท่านรู้จักแทบทุกรุ่นแต่ รู้จักกันแทบทุกรุ่นแต่ราคาไม่นิยมเท่าไหร่ นะคะหมายถึงราคาไม่สูงเท่าไหร่นะครับ ก็เหรียญนี้หลวงปู่แหวนมันเป็นเลี่ยมเก่านะ แท้น่าจะแท้แหละนะครับ เป็นเหรียญรุ่นพระราชศรัทธา ถือว่าค่อนข้างนิยม ยอดนิยม มีเก๊แล้วนะครับ แต่ดูมาอย่างนี้น่าจะไม่เก๊นี่เขาเรียกว่าเลี่ยมเก่า เลี่ยมเก่าจะเป็นเลี่ยมแบบเลี่ยมเปิด คนเขาคนสมัยก่อนจะเอาไปทำกรอบให้ท่านเฉยๆนะครับ ไม่ได้จะเพื่อกัน กันพระเก่านะ ถ้าเกิดจะแขวนคอถ้าเกิดเนี่ยให้เอาไปเลี่ยมพลาสติกไว้นะครับ แต่ถ้าเกิดเจออย่างนี้ โอกาสแท้สูงนะ นะครับเหรียญหลวงปู่แหวนรุ่นพระราชศรัทธา เป็นพระที่สวยอีกองค์หนึ่งองค์หนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมกัน ภาพลมดำทองแดงเปิดนิดนึงนะ แต่ยังไม่สึกถือว่าสวย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่สึกยังไม่อะไรนะ เป็นเหรียญรุ่นพระราชศรัทธานะ มีคำสาปนะครับ ถ้าเกิดใครปลอมในทางที่ไม่ดีเนี่ย สวัสดีครับ